คณิต ดอท เน็ต เรียนคณิตออนไลน์ สามารถช่วยคุณได้
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ข้อสิบสามค่าของ d จากสมการ โจทย์ถามค่าของ d นะจากสมการนี้ d คูณกับ สองส่วนสิบบวกหนึ่งส่วนสิบเท่ากับสามส่วนห้าเท่ากับข้อใด คราวนี้วิธีคิด นักเรียนก็บวกเศษส่วนซะก่อน เศษส่วนตอนนี้ส่วนเป็นสิบบวกง่าย บวกง่ายนักเรียนก็บวกเลยได้สามส่วนสิบ ก็สรุปแล้วได้สามส่วนสิบ ดี ตอบสามส่วนห้า เราก็ทำให้ สัมประสิทธิ์ของ d เนี่ยตอบหนึ่ง จะทำให้สัมประสิทธิ์ของ d ตอบหนึ่งก็กลับเศษเป็นส่วนคูณทั้งสองข้าง นำสิบส่วนสามเนี่ยคูณทั้งสองข้างเลย สิบส่วนสามคูณกับสามส่วนสิบ จะเท่ากับสิบส่วนสามคูณกับสามส่วนห้า ทำอย่างนี้เพื่อให้สัมประสิทธิ์ของ d ตอบหนึ่งไง จะได้พูดว่าหนึ่ง d เท่ากับเท่าไหร่ หารได้เลยเห็นไหม กลับเศษเป็นส่วนเท่านั้นแหละนะจะได้ d เท่ากับสามหารสามได้ ห้าหนึ่งห้าห้าสอง d ก็ตอบเลขสอง d ตอบเลขสองกอไก่ นักเรียนพอทำเสร็จแล้วตรวจคำตอบด้วยนะ ตรวจคำตอบว่าเราทำไปถูกไหมก็นำสองไปแทน นำสองไปแทนในสมการเนี่ย ตรงนี้มันได้สามส่วนสิบถูกไหม สามส่วนสิบคูณกับสองสองคูณสาม สองคูณสามส่วนสิบอะ นักเรียนตรวจคำตอบนะ สองคูณกับสามส่วนสิบ สองหนึ่งสองสองห้าก็ตอบสามในห้า แม้ถูกต้อง ตรวจคำตอบได้นักเรียนนำไปแทนค่าดู ข้อสิบสี่ คำตอบของสมการ k ส่วนเจ็ดลบ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับห้าร้อย ตรงกับข้อใดเขาถามค่า k นั่นเองนะ คำว่าคำตอบของสมการคือค่า k นักเรียนก็ทำงี้ จับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยบวกทั้งสองข้าง เพื่อทำให้ก้อนนี้เหลือศูนย์ ตอบศูนย์นะ มันเป็นลบอยู่ก็บวกเข้าไป ถ้ามันเป็นบวกอยู่ก็ลบออกไป ได้ k ส่วนเจ็ด ลบ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บวก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ทั้งสองข้าง สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นี่ก้อนนี้ได้ศูนย์เห็นไหม ได้ศูนย์ก็เหลือ k ส่วนเจ็ด ห้าร้อยไปบวกก็ได้ สองพัน หกร้อยยี่สิบ นักเรียนก็นำเจ็ดคูณทั้งสองข้าง นำเจ็ดคูณทั้งสองข้างนะ k ส่วนเจ็ดคูณด้วยเจ็ด สองพันหกร้อยยี่สิบ ก็คูณด้วยเจ็ด เจ็ดก็หารเจ็ดได้เหลือ k เจ็ดศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ดสองสิบสี่ทดหนึ่ง เจ็ดหกสี่สองก็สี่สามทดสี่ เจ็ดสองสิบสี่บวกอีกสี่ก็เป็น สิบแปด ก็ได้หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ ตอบตัวเลือกขอไข่ นักเรียนตรวจคำตอบได้นะครับ ตรวจคำตอบนักเรียนก็ นำค่า k ตอบ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ ไปแทนตรงนี้ แล้วหารด้วยเจ็ดลบด้วย สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ต้องตอบ ห้าร้อย ข้อสิบห้า โจทย์ถามว่าค่าของ y บวกสาม ที่สอดคล้องกับสมการนี้ เท่ากับข้อใด สมการ สี่ คูณ y ลบสี่ เท่ากับ ยี่สิบ คราวนี้ที่มันจะสอดคล้องได้ตัว y ตัวนี้เฉพาะตัว y นะสอดคล้องนะ นักเรียนหาค่า y ก่อนได้ y เท่าไหร่ก็ไปบวกกับสามก็ตอบตัวเลือกข้อไหน หาค่า y จากสมการนี้ก่อนนักเรียนเนี่ย สมการนี้หาค่า y ก่อน วิธีทำทำอย่างนี้ สี่คูณอยู่นักเรียนก็จับหนึ่งส่วนสี่คูณทั้งสองข้างเลย เพื่อทำให้เป็นหนึ่ง หนึ่งส่วนสี่คูณกับสี่ y ลบสี่ เท่ากับหนึ่งส่วนสี่คูณยี่สิบ เห็นไหมสี่ก็หารกันได้หนึ่ง สี่ห้ายี่สิบ สรุปแล้วได้ y ลบสี่ ตอบเลขห้า นักเรียนก็จับสี่บวกทั้งสองข้าง ใช่ไหม จับสี่บวกทั้งสองข้างก็เลยได้ y ลบสี่บวกสี่ เท่ากับห้าบวกสี่ y ก็เลยตอบเลขเก้า y ตอบเลขเก้าแต่โจทย์ถาม y บวกสามอะ y บวกสามนักเรียนก็ y บวกสามก็เท่ากับเก้า บวกสามก็เลยตอบสิบสอง ตอบสิบสองคอควาย คราวนี้ต่อไปข้อสิบหก จากสมการ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบสอง ค่า x เมื่อ y ตอบเจ็ด เท่ากับข้อใด y ตอบเลขเจ็ดนะนักเรียนก็แทนเลขเจ็ดลงไปที่ y เลย ได้เจ็ดเท่ากับ สาม เอ็กซ์ แล้วก็ลบเลขสอง นักเรียนก็วางแผนเลยทำสอง สองให้หมดไปเนี่ย มันลบสองอยู่ก็บวกสองทั้งสองข้าง ก็ได้เจ็ดบวกสองเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบสองบวกสอง ลบสองบวกสองก็หมดไป ข้างนี้ก็ได้เจ็ดบวกสองได้เลขเก้า เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ทำยังไงจะให้เหลือ หนึ่ง เอ็กซ์ อะ สาม เอ็กซ์ อะ ก็นำหนึ่งส่วนสามคูณทั้งสองข้าง หนึ่งส่วนสามคูณทั้งสองข้าง คูณ สาม เอ็กซ์ สามหารสามได้หนึ่งแล้วเห็นไหม ก็ได้ สาม สาม เก้า สามเท่ากับ x ก็คือ x เท่ากับสามเนี่ย เขียนกลับใหม่เนี่ยก็แปลว่าใช้สมบัติการสมมาตร การสมมาตรนะครับ สรุปแล้ว x ตอบเลขสามตัวเลือกขอไข่ ต่อไปข้อสิบเจ็ด ถ้า ห้า เอ็กซ์ ส่วนหกลบด้วย สาม เอ็กซ์ ส่วนสี่เท่ากับหนึ่งส่วนสิบสอง แล้วค่าของ x บวกหนึ่งเท่ากับข้อใด โจทย์ถาม x บวกหนึ่งตอบอะไรนักเรียนก็หาค่า x ก่อน พอได้ค่า x เสร็จเรียบร้อยก็บวกอีกหนึ่งตอบ อ่าดูวิธีคิดนะ ถ้ามีส่วนเนี่ยเขาบอกทำส่วนให้เป็นหนึ่งแล้วมันจะง่าย จะทำส่วนให้เป็นหนึ่งเนี่ย ก็จับส่วนทั้งหมดเนี่ยมาหาคอรนอ จับส่วนทั้งหมดนะมาหาคอรนอ ได้เท่าไหร่ก็ นำคอรนอเนี่ยคูณตลอดคูณทั้งสองข้าง คอรนอคือตัวเลขที่น้อยที่สุดที่สามตัวนี้หารแล้วลงตัวไง หาคอรนอก่อนเลย อ้าวจับหก สี่แล้วก็สิบสองหาคอรนอตั้งหารเลยนะ สองหารได้สามตัวเลยสองสามหกสองสองสี่สองหกสิบสอง สามหารได้ใช่ไหม สามหนึ่งสามได้สองสามสองหก สองหารได้ สรุปแล้วคอรนอก็ตอบ สองคูณสามคูณสอง สอง สอง สี่ สี่ สามก็สิบสอง คอรนอตอบสิบสอง ได้คอรนอ เท่ากับสิบสอง นักเรียนก็นำสิบสองเนี่ยคูณทั้งสองข้าง คูณทั้งสองข้างคูณทุกตัวนะนักเรียน คูณทุกตัวนะครับ คูณทุกตัว อันนี้มันลบกันอยู่ก็คูณตัวนี้ด้วยคูณตัวนี้ด้วยคูณตัวนี้ด้วยคูณทั้งหมดสามตัวเลย นำสิบสองคูณ ก็สิบสองคูณด้วย ห้า เอ็กซ์ ส่วนหก ลบด้วย สิบสองคูณกับ สาม เอ็กซ์ ส่วนสี่ เท่ากับสิบสองคูณด้วยหนึ่งส่วนสิบสอง นักเรียนจะหารได้หมดทุกตัว พอเราหาคอรนอมาแล้ว หก หนึ่ง หก หก สอง สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สาม สิบสองหารสิบสองได้หนึ่ง เรียบร้อยได้เท่าไหร่ครับสอง ห้าก็ สิบ เอ็กซ์ สาม สามก็ได้ เก้า เอ็กซ์ ตอบหนึ่ง สิบ เอ็กซ์ ลบ เก้า เอ็กซ์ ก็เหลือเท่าไหร่ล่ะ หนึ่ง เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งอ้าวก็เสร็จแล้วสิ โจทย์ถาม x บวกหนึ่งอ่ะก็เพิ่มไปอีกหนึ่ง x บวกหนึ่งเพิ่มอีกหนึ่งก็ตอบสอง สรุปแล้วข้อนี้ตอบตัวเลือกขอไข่ ข้อสิบแปด โจทย์กำหนด a บวกสามเท่ากับ ห้า เอ ส่วนสอง ค่าของ a ยกกำลังสองเท่ากับข้อใดอ้าวอีกแล้ว ถาม a ยกกำลังสองตอบข้อใดนักเรียนก็หาค่า a ก่อน ได้เท่าไหร่และยกกำลังสอง ตอบ นี่นักเรียนดูนะ มีส่วนเป็นสองอีกแล้ว ใช่ไหมทำส่วนให้เป็นหนึ่งก็นำสองคูณทั้งสองข้าง คูณทุกตัวนะเนี่ยคูณตัวนี้ด้วยคูณตัวนี้ด้วยคูณตัวนี้ด้วย หลักการแก้สมการเนี่ยถ้ามีส่วนทำส่วนให้เป็นหนึ่งจะง่าย ก็นำสองคูณทั้งสองข้าง ได้ สอง เอ บวกสองคูณสามก็ได้หก สองคูณกับ ห้า เอ ส่วนสอง สองก็หารสองได้ สรุปแล้วได้ สอง เอ บวกหก เท่ากับ ห้า เอ จัดการนำ a ไปไว้ข้างเดียวกันเดี๋ยว นี่นักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้ ห้า เอ กับ สอง เอ เนี่ย ห้า เอ มากกว่านะ นักเรียนก็ย้าย สอง เอ มาทางทางขวาดีกว่าจะได้ไม่ติดลบ จะย้ายมาก็คือนำ สอง เอ ลบทั้งสองข้าง สอง เอ เนี่ยลบทั้งสองข้าง หรือจะพูดตามสมบัติก็คือ นำลบ สอง เอ บวกทั้งสองข้าง นะครับ ลบทั้งสองข้างนะ สอง เอ ลบทั้งสองข้างก็ได้ ห้า เอ ลบ สอง เอ สอง เอ ลบ สอง เอ หมดไปเหลือเลขหก ห้า เอ ลบ สอง เอ ก็เหลือ สาม เอ เสร็จแล้วนักเรียนทำให้เหลือ หนึ่ง เอ สิทำไง ก็นำหนึ่งส่วนสามคูณทั้งสองข้าง หรือนำสามหารทั้งสองข้างนั่นแหละ หนึ่งส่วนสามคูณ หนึ่งส่วนสามคูณ สาม สอง หก สาม หนึ่ง สาม A ก็เลยตอบเลขสอง A ตอบเลขสองยกกำลังสองอ่ะ A กำลังสองก็สองกำลังสองก็ตอบเลขอะไรอ่ะ เลขสี่ ตอบตัวเลือกขอไข่ ข้อสิบเก้า เป็นเทคนิคการออกข้อสอบ ทำให้นักเรียนงงเล่นอย่างนั้นนะ ถ้า A ตอบ x ลบหนึ่งและ B ตอบ สอง x ลบสาม เมื่อ A เท่ากับ B เมื่อ A เท่ากับ B นะ แล้วค่าของ A เท่ากับเท่าใด เขาถามค่า A นะนักเรียนถามค่า A นักเรียนต้องหาค่า x ให้ได้ว่าตอบอะไร แล้ว x มาลบหนึ่งนั่นคือค่า A แต่โจทย์สั่งมาว่า A กับ B เป็นไงกัน เท่ากันนักเรียนก็จับมันเท่ากันดิ ต่างก็เท่ากับ A เห็นไหมเนี่ย ไอเนี่ยต่างก็เท่ากับ A นี่ต่างก็เท่ากับ B A กับ B มันเท่ากันนะก็จับมันเท่ากันเลย เรารู้ว่า A เท่ากับ x ลบหนึ่ง B เท่ากับ สอง x ลบสาม แต่ A กับ B มันเท่ากันก็จับทางด้านขวาเนี่ยเท่ากันเลย ได้ x ลบหนึ่งคือ A B ก็คือ สอง x ลบสาม หรือจะพูดว่า A เนี่ย A ตอบแค่นี้นำมาแทนค่า B ตอบแค่นี้ค่าของ B เนี่ยมาแทนค่า นักเรียนทำไงครับ นี่ตรงนี้ สอง เอ็กซ์ ตรงนี้ หนึ่ง เอ็กซ์ อ่ะ ก็จับ x ลบทั้งสองข้างจะได้มาอยู่ข้างนี้ จับ x ลบทั้งสองข้างนะก็ได้ x ลบหนึ่งลบ x สอง x ลบสามแล้วก็ลบ x ต้องลบทั้งสองข้าง x ลบ x หมดไปก็เหลือลบหนึ่ง สอง x ลบ x ก็เหลือ หนึ่ง x แล้วก็ลบเลขสาม นักเรียนทำให้ข้างนี้เหลือ x ตัวเดียวก็นำสามบวกทั้งสองข้าง นำสามบวกทั้งสองข้าง ก็ลบหนึ่งบวกสามเท่ากับ x ลบสามแล้วก็บวกเลขสาม ลบสามบวกสามก็หมดไป ลบหนึ่งบวกสามตอบเลขอะไร สอง เท่ากับ x ได้ค่า x แล้ว x ตอบเลขสอง แต่โจทย์ถามค่า a โจทย์ถามค่า a x ตอบเลขสอง เพราะฉะนั้น a ก็เท่ากับสองลบออกหนึ่ง ก็ตอบเลขหนึ่งนั่นเองตัวเลือกงองูเลย ต่อไปข้อยี่สิบ ถ้า สามเท่าของ สอง x ลบห้าบวกกับสองเท่าของ x ลบสามเท่ากับเลขสาม แล้ว x บวกสามเท่ากับข้อใด นักเรียนก็หาค่า x ออกมาได้เท่าไหร่แล้วก็บวกสามต่อ อ้าววิธีทำทำงี้ สามคูณวงเล็บนี้นักเรียนก็ใช้สมบัติแจกแจง แจกแจงคือคูณทุกตัว สองคูณวงเล็บนี้ก็ใช้สมบัติแจกแจงอีกคูณเข้าไปในวงเล็บคูณทุกตัว อ้าวสามคูณ สอง x ก็ตอบ หก x สามคูณลบห้าก็ตอบลบสิบห้า สองคูณเข้าไปก็ได้ สอง x สองคูณลบสามก็ได้ลบหก ตอบเลขสาม นักเรียนก็รวมเอกนามคล้ายใช่ไหม หก x กับ สอง x ก็เป็นเท่าไหร่ แปด x ลบสิบห้ากับลบหกก็เป็นลบ ยี่สิบเอ็ดตอบเลขสาม ข้างนี้ ให้เหลือศูนย์สิ เออบวกยี่สิบเอ็ดทั้งสองข้าง บวกยี่สิบเอ็ดทั้งสองข้าง ก็เหลือ แปด x เท่ากับยี่สิบสี่ นำแปดหารทั้งสองข้างใช่ไหม นำแปดหารทั้งสองข้างหรือหนึ่งส่วนแปดคูณทั้งสองข้างก็ได้ หนึ่งส่วนแปดคูณทั้งสองข้าง เพื่อให้สัมประสิทธิ์ของ x ตอบหนึ่ง แปดหารแปดได้หนึ่งตอบ x เท่ากับ แปด สาม ยี่สิบสี่ x ก็ตอบเลขสาม x ตอบเลขสามโจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม x บวกสามก็สามบวกสามได้หก ตอบตัวเลือกงู ต่อไปเป็น ทำให้เป็นประโยคสัญลักษณ์ จะเข้าโจทย์สมการแล้วนะ ยี่สิบเอ็ดข้อใดเป็นประโยคสัญลักษณ์แทนข้อความ สองเท่าของผลต่างของจำนวนหนึ่งกับสาม เท่ากับห้า น่าจะข้อไหน สองเท่าของผลต่างก็สองเท่าคูณกับผลต่างเนี่ยเห็นไหมผลต่าง x ลบสาม จำนวนหนึ่งเนี่ยเราก็ให้เป็น x เลย แล้วเท่ากับห้าก็มีข้อเดียวคือข้องอ ต่อไปข้อยี่สิบสอง หกเท่าของผลต่างระหว่างเลขจำนวนหนึ่ง ก็ให้เป็น x อีกแล้ว กับสาม มีผลลัพธ์เท่ากับสามสิบหก จงเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังข้อใด ก็หกเท่าของ หกเท่าของ x ลบสามเนาะ มีผลลัพธ์เท่ากับสามสิบหก ก็ข้อละ ขอไข่ อันนี้อันนี้ถูกที่สุดนะเพราะว่าเขาบอก หกเท่าของผลต่างระหว่าง เลขจำนวนหนึ่งกับสามก็เรียงกันเนี่ย x ลบสาม ต่อไปยี่สิบสาม ถ้านำแปดลบออกจาก นำแปดนะลบออกจากเก้าเท่า ของเลขจำนวนหนึ่งเลขจำนวนหนึ่งก็สมมุติว่าเป็น x ได้ผลลัพธ์เท่ากับหกสิบสองจงเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังข้อใด นักเรียน นำแปดลบออกอ่ะก็แสดงว่าตัวไหนเป็นตัวตั้งเนี่ย เก้าเท่าของ x เก้า x เป็นตัวตั้ง เก้า x เป็นตัวตั้งลบออกแปดจะตอบหกสิบสองก็ตอบกอไก่ ตรงนี้นักเรียนต้องตีความให้เป็นนะ เปลี่ยนประโยคเป็นประโยคสัญลักษณ์เถอะ ยี่สิบสี่ เก้งและกวางชื่อคนนะเนี่ย มีอายุรวมกันห้าสิบสี่ปี ถ้าเก้งมีอายุ x ปี และเก้งมีอายุอ่อนกว่ากวางเจ็ดปี จงเขียนสมการเพื่อหาอายุของเก้งและกวางได้ดังข้อใด เขาบอกสองคนเนี่ยอายุรวมกันได้ห้าสิบสี่อ่ะ แต่เก้งมีอายุอ่อนกว่ากวางเจ็ดปีอ่ะ เก้งมีอายุอ่อนกว่ากวางเจ็ดปี เขาบอกให้เก้งอายุ x แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นกวางก็ต้องอายุเท่าไหร่ครับ x บวกเจ็ด เพราะกวางแก่กว่า ก็ได้ x บวก x บวกเจ็ด สองคนรวมกันตอบห้าสิบสี่ ก็ต้องตอบตัวเลือกคอควาย
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ชุดนี้ให้นักเรียนแก้สมการ โดยใช้สมบัตินะ ไม่นึกไปนึกมาแล้วนะ แล้วก็อย่าลืมตรวจคำตอบด้วย อ้าววิธีคิดทำงี้ ขั้นแรกนักเรียนก็ทำสัมประสิทธิ์ของ x ให้ตอบหนึ่งอ่ะมันหารด้วยแปดอยู่อ่ะ ก็นำแปดคูณทั้งสองข้าง แปดคูณทั้งสองข้าง ก็ได้แปดคูณกับเก้า แปดหารแปดได้ตอบ x แปด เก้าก็เท่าไหร่ เจ็ดสิบสอง ตอบเจ็ดสิบสองแล้วนะ ต่อไปตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบนะ ก็ทางซ้ายมือใช้ แอล เอส ก็ได้ ทางซ้ายมือ ก็แทน x ด้วยเจ็ดสิบสองเข้าไปก็ เจ็ดสิบสองหารด้วยแปดเท่ากับแปด เก้า เจ็ดสิบสอง ผลลัพธ์ได้เก้าก็เท่ากับ อาร์ เอส ขวามือ เท่ากับจริงก็ถูกต้องตรวจคำตอบอย่างเงี้ยนะ ต่อไปข้อที่สอง ทำให้เหลือหนึ่ง y นักเรียนก็นำหนึ่งส่วนเจ็ดคูณทั้งสองข้าง หนึ่งส่วนเจ็ดคูณยี่สิบเอ็ด เจ็ดหารเจ็ดได้เหลือ y เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดตอบสาม สรุปแล้วได้คำตอบคือเลขสาม ตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบลูก ซ้ายมือ แอล เอส นะเจ็ด คูณกับสามก็ตอบ ยี่สิบเอ็ดซึ่งเท่ากับขวามือ อาร์ เอส ก็ถูกต้อง ข้อสาม
ปัญหาทุกอย่างพ่ายแพ้ให้กับความเพียร